เนี่ยหวานๆเลยพี่น้อง โอ้นุ่มครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้พี่น้อง เนื้อนุ่มๆกินกับซอสมะเขือเทศ เป็นผักคะน้าย่างนะพี่น้อง ด้วนไฟมานำ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับลูกชายครับ
สวัสดีครับผมปกป้องครับ
ครับลูกชายผู้เดียวพี่น้อง ได้อันนี้มากินครับได้สเต็กเนื้อวากิวนะครับเป็นสันสะโพกไทยวากิวครับ เอามาย่างเนยพี่น้องย่างเนยแบบสเต็กเนื้อสิให้ออกแบบ มีเดียมแรพี่น้องลูกชายว่าอยากกินสเต็กนะพี่น้อง แต่ก่อนจะกินสเต็กนะพี่น้องนะขออนุญาตแก่ข้าวก่อนเด้อพี่น้อง การรบกวนพี่น้องนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับอิแอบแซบนะครับว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะชื่อเดียวกันอิแอบแซบนะครับขออนุญาตเด้อพี่น้องได้แก่ข้าวกัน ย่างแบบเนื้อช่ำๆพี่น้องก็มีย่างบะเขือเทศกับไอ้ผักคะน้านำพี่น้องแล้วก็ย่างกระเทียมใส่นำ เดี๋ยวหั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะให้มันแบบมีเดียมแรได้มึงกับมันติดได้บ่ แต่ว่าสิบ่ไอ้นั่นปานใดสิให้มันสุกนิดนึงให้ลูกได้ใส่ได้กินนำพี่น้อง มึงพี่น้องมึงเนื้อ ออกมีแดงๆนิดนึงเนื้อช่ำๆพี่น้อง นี่พี่น้อง เป็นเนื้อวากิวนะพี่น้อง เนื้อวากิวโอ้ <laughs> บะเขือเทศหล่น <laughs> ไม่ต้องมาหรอกลูกมันมีอีกลูกหนึ่งอยู่ เนี่ยครับพี่น้อง อ่ะลุยเลยลูก อ่ะอันนี้ก่อนไหมมันไม่ร้อนแล้วอันนี้ น้ำจิ้มก็จะเป็นเนี่ยของลูกไส้จะเป็น ซอสมะเขือเทศนะพี่น้องเนี่ยซอสมะเขือเทศจะว่างนี่ก็ได้ ของผมก็จะเป็นเห็ดเป็นแบบสเต็กลาวนะพี่น้องเห็ดน้ำจิ้มแจ่วแบบสเต็กลาวพี่น้อง มีผักมาแกมน้ำ เนี่ยหวานๆเลยพี่น้อง โอ้นุ่มครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้พี่น้อง เนื้อนุ่มๆกินกับซอสมะเขือเทศ เป็นผักคะน้าย่างนะพี่น้อง ด้วนไฟมานำ อร่อยไหมลูก นุ่มไหม
นุ่มมาก
โอ้สุดยอดพี่น้อง เนื้อกำลังฉ่ำๆเลยพี่น้อง ข้างนอกฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวมานั่งกินในบ้าน ฉ่ำๆเลยพี่น้อง อร่อยไหม ไม่กินผักเนี่ย ขนาดนี้กับขนาดด้วนพี่น้อง กับซอสมะเขือเทศครับ กระเทียม อันนี้ยังสุกไปอยู่เนาะ
ต้องพรีเมียมกว่านี้
ใช่ไหม พี่น้อง เดี๋ยวช้ำๆเลย กินกับเม็ดสะตอนะพี่น้อง กินกับแจ่วนี่ก็แซ่บเป็นแบบสเต็กลาว กินกับ มะเขือเทศนะซอสมะเขือเทศก็แซ่บพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆหวานๆ อร่อยไหมเคี้ยวได้ไหม
อร่อยมาก
กินผักด้วยที่ลูก กินกับซอสมะเขือเทศ กินกับแจ่ว ตำมะเขือเทศใส่น้ำพี่น้อง เป็นแบบสูตรสเต็กลาวพี่น้อง เนื้อนุ่มๆ พี่น้อง เนื้อกำลังฉ่ำๆเลย เป็นอย่างแบบอบเนยพี่น้องเอาเนยทาอย่างทาเนย มันก็สิหอมเนยไปนำ ตัวยากไหม
หืม ปกติ
ซอสมะเขือเทศก็แซ่บ จะได้ขนาด หลวกมาหน่อยก่อน เอาลูก หวาน อ่ะ ให้ชิ้นใหญ่เลย คนละชิ้น ชอบไหม จิ้มซอสมะเขือเทศกับแซ่บ แบบสูตรผมกับแซ่บพี่น้อง เป็นแบบสเต็กลาว ครับกะ มื้อนี้นะครับมื้อนี้มากับลูกชายนะครับ มากินสเต็กเนื้อวากิวนะครับพาพี่น้องมากินสเต็กเนื้อวากิวครับเป็นสันสะโพกไทยวากิวนะพี่น้องเอามาเฮ็ดสเต็ก อย่างเนยนะพี่น้อง แซ่บของแท้อีหลีก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าพี่น้องเข้ามาเมืองบ่ได้คอมเมนต์แต่เข้ามาเมืองผมก็ขอบคุณหลายๆครับก็คือเก่านะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อิแอบแซบเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ด้วย YouTube นะครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ